สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer ครับผม รอบนี้ฮะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะมาก่อนระหว่างบัดดี้กับแวนการ์ดนะครับผม
ครับผม
ก็ ไม่ได้ทำนานกลับมาแล้วน่าจะเป็นรอบที่
นานมาก
3 แล้วที่กลับมาทำยังมีไฟอยู่ แต่ก็ไปแข่งการ์ดต่างประเทศมา
ๆใช่
ทำให้ไม่มีเวลาตัดคลิปนะฮะ ก็ต้องจ้างคนอื่นตัดนะครับผมไม่ทำเองนะครับ ไม่ไหวครับ เคยทำแล้วก็โยนทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยวผมก็กลับมาที่กับตัวคลิปวันนี้นะฮะ ก็อย่างที่หน้าปกครับผมก็คือเราจะใช้การ์ดนะครับผม promo
promo
ฝั่งนู้นใช้อะไร
เนี่ย promo ใบนี้เลยครับมัน
เดี๋ยวขึ้นภาพให้
เบอร์โฟเมเดต
วาโฟเมด วาโฟเมดนะครับผมมาจากโปรงานสำโรงล่าสุดแล้วก็ของผมนะครับผมเป็นแฟนทอมก็
<laughs> 10 แต้มแฟนตอม10 แต้ม
มา10งาน
อ๋อ
ต้องเรียกว่ามา10ครั้ง ก็คือถ้างานจัด2วันก็คือได้2แต้ม
อ่าฮะ
ก็คือไป5งานแหละพูดง่ายๆโอเคครับมาดูกันว่าใครจะเก่งเจ๋งกว่ากัน
โอเคครับ ใช่ promo ทั้งคู่
โปรโมทั้งคู่อะแพงทั้งคู่
ไม่ใช่
โอเคมาปล่อยชูเลย เริ่มก่อน
คุณเริ่มก่อนสินะ
ได้เลยครับอุ้ยขาดใบหนึ่ง ดีครับ
แต่หน้าบรรยากาศครับผม
ยิงครับเข้าเทนจั่วครับ
ได้เลย
ทีนี้ฮะ
ครับผม
2ไลครับเกียร์1เอาเลย
การจั่วครับ
ครับ
ทิ้งมือหนึ่งใบครับ
ครับ
ride skill ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้เลย
แล้วก็ไหลมา soul recharge
โอเคอุ้ยชาร์จอะไรเข้าไป
เกรดสามใบหนึ่งใบครับผม
เฮ้ย
แล้วก็ผ่าน turn แล้วครับไม่ตี
ทำไมอ่ะ
เพราะคุณ ride Buster Dark มาสามารถยิงตัวเริ่มผมได้
โอ้โห
เฮ้ย
เขารู้เยอะเขารู้เยอะ ทิ้งเกียร์3
ครับผม
ไลเกียร์2แล้วก็เมื่อถูกไลท์ทับครับผมคอเป็นเลสเนาะ
ใช่คอท็อปเลด <laughs>
เยีย
ได้เลยครับ
ผมไม่มีอะไรเท่าไหร่มีแค่นี้โดนเขารู้ทัน
เข้ามาเลย
ได้เช็ค เกียร์3
ขีพลังครับ
อ่านะครับ
เข้า turn จั่ว ทิ้งออเดอร์ครับ
ครับ
ride ครับผมดูดตัวได้เข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้เลย
กุงกุงอาร์มครับ
ครับ
ชาร์จหนึ่ง
ได้เลย
สวัสดสามจั่วครับ
ครับผม
จู่โจมครับ18,000
โนกาครับ
ได้เช็คไม่มี trigger
ไม่มีฮะ
ผ่านเลย
เซนจัวครับ ชาบอล ทิ้งครับ
ครับผม
ไปครับเกียร์3คนนี้เลยโซบัส1นี่เอาบัตเตอร์ดาวไป
ครับผม
แล้วก็ดู top deck ครับถ้าเป็น normal unit call ได้ในช่องเดียวกันอันนี้ทำได้ต่อไหมครับมาลงสนามบนช่อง rear guard soul blast 1
ทำได้ต่อ
แต่ว่าช่องมันเต็มแล้วนะ ช่างมาเถอะไม่ทำครับเดี๋ยวโซหมด
โอเคครับ
ลงครับ
ได้เลย
โอเคฮะ มีแค่นี้ครับ โอ้ยบูทไม่ได้
บูทไม่ได้ครับ
13 Vanguard ครับ
13 vanguard ฮะกิน2ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ no guard front ครับพลัง vanguard
แข็งแกร่งครับ ตีครับ แล้วก็ retire 2ใบครับ
ครับผม
ขอครับบัตเตอร์ดัต แล้วก็บัตเตอร์ดัต บัตเตอร์บาร์1 retire เนาะ
ครับผมต้องกิน1ใบด้วยนะครับ
กินนี่เลย
กิน
โอ้
ยิงโอเคครับ
13เท่านั้น มีแค่นี้
13เจอเข้าครับเข้ามาเลยไม่อยากเสียมือ
ได้เช็ค คี
โอ้ชี้ออ vanguard เลยครับผม
ออ vanguard เลย คี
โอ้
ออ vanguard
เอ้ยออ vanguard เหรอ vanguard เข้าอยู่แล้วนะแค่นี้ก็เข้าแล้วนะ
20
trigger เดียว
โอ้ใช่
ใช่
ค่านี้ครับพลัง
โอเคครับ3 damage
ใช่ 3 damage
ไม่มี trigger เลยครับ
ตีต่อ23
23 15,000ครับ
เอาละครับ
Stand and draw ทิ้งครี
ได้เลย
ไรครับผม บาโฟเมเดส บาโฟเมเดสโอเค แล้วก็ลงโซรุชาชี
ได้เลย
ชาเป็น front ตอนนี้เกรด3มีละ1ใบ ไล่แพนโบเนียมแท็กติกครับ skill counter blast 1ชาร์จ4ใบครับผม
ได้เลย
ชาร์จโดนอะไรมั่งเกรด3อีก2ใบครับผม นี่ที่เหลือเป็น over ผมชาร์จโดน over ไม่นะ
เรียบร้อยครับไม่ใช่เกรด3เป็น over
นี่เกรด3 3 3ใบอันนี้ไล่ลงหลุม
ได้เลย
ลงครับ
ครับ
นำนี้เข้าสู่ soul ครับ จั่วการ์ด1ใบครับ
ได้ครับ
โอเค battle เลย 13,000 vanguard
ป้องกันด้วย intercept
โอเคครับ 13,000 vanguard ครับ
13 Vanguard 5,000ฮะ
Vanguard จู่โจมครับโดดเกียร์3 2ใบเข้าสู่ soul ครับ
ครับ
จั่วการ์ด1ใบต่อจำนวนเกียร์3ทุกๆ3ใบครับบวก10,000บวก20,000ครับผม33,000แล้วก็ skill Vanguard บอกว่า ตอนนี้ผมมีเกียร์3 3ใบแล้วเกียร์3ทุกใบผมมี shield 5,000แล้วก็ได้ boost ได้แล้วก็ถ้ามี6ใบหรือมากกว่าจะขอการ์ด3ใบครับผม ตอนนี้มี6ใบละ
6ใบแล้วโอ้ บวกพลังเท่าไหร่นะ
บวก20,000
20,000
ใช่
ขอ3ใบด้วย
ขอ3ใบ
แน่นอนครับก็คือเราก็ไม่กาดครับเพราะเราอยู่1 damage
ได้เช็คครับผมเกียร์3ครับเกียร์3ครับผม
ครับ damage check ครับออเดน
ผ่าน turn เพียงเท่านี้
เอา turn ครับจั่วการ์ด stand ฮะ
ครับผม
persona อะไรครับแถวหน้าบวก10,000จั่ว1ลงครับชารอนเลสครับดู top ครับถ้าเป็น normal unit call ได้ครับ
ครับผม
call ไม่ได้ไปไหนวะ ถ้าการไปนั้น
สามารถ call นะครับผมไม่ call ก็ได้
ไม่คอคืออยู่บนนี้เหรอ
ใช่
โอเคงั้นก็อยู่บนนี้แหละ เพราะว่ามัน โหดร้ายมากครับคลิปนี้
ครับผม
มือกี่ใบครับ
มือ7ใบ
7 ใบ PG ลงไปตีเลยครับโหดเกิน
ครับผม
ตีครับ 16,000 ครับ
16,000การ์ด5,000ครับผมมีชิว5,000ครับ
ได้ครับ skill ครับ อีทาย2ใบครับ
ครับผม
Blaster ครับ แล้วก็อีฝ่ายเป็นเกียร์3ครับบวก1แล้วก็บวก1ปึ๊บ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 
โอ้ no พันเซนการ์ดครับผมทิ้ง
มันได้จริงใช่ไหมถามอีกทีไอ้เลส
ได้ใช่ครับ
ได้แล้ว
ครับผม
เพราะว่ามันคือสิ่งนี้ยังไงล่ะ100 ล้านอ่ะ
โอ้
ผมไม่คือ100 ล้านอ่ะ100 ล้านอ่ะ100 ล้านค่านี้นะตัวหนึ่ง
ครับผม
อีกได้ครับ คีพลังครับโอ้โห ยังไงก็ตายครับขอคีหน่อยฮะขอคีหน่อย
ขอคีอ่ะฮะเอาไป
คี ครับคีข้างนี้ครับพลังก็ข้างนี้แล้วกัน 20,000หมดละ
ครับผม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อือฮึ
โอเคครับตีต่อครับมี twin drive ฮะ
ครับผม มี twin drive
ใช่
no guard เลยครับ
ได้เช็คครับ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอเคฮะ
ได้โกงมากเลย
โซชา ชาคี ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้คุณเริ่มก่อน
ได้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 
ช่องเราถ้ามันจบเร็วกันไปนะครับก็จะมีอีกเกมหนึ่งนะฮะ
มาสู่รอบที่2ครับผม
ครับผมเกม2เป็นฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นี่เริ่มหลัง โอเค มา เชิญฮะ
เข้ากันจั่วครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้ง front เลยครับ
ครับ
ride ครับผมจ่ายตัวเริ่ม
ได้เลย
soul recharge ได้เกียรติ3แล้วหนึ่งใบผ่าน turn
เชิญจั่วครับทิ้งมือหนึ่งใบ
ครับผม
ทิ้งเกียร์3ครับนี่ได้แล้วแวนผมจะมีคีเริ่มหลังจั่วหนึ่งครับ
ครับผม
แวนการ์ดตีครับ 8,000 เท่านั้น
no guard เลย
ได้เช็คครับ front trigger
front เหมือนกัน
เอาละครับ
เริ่มจั่ว ทิ้งครับผม
ครับ
ride โดดตัวเริ่มเข้า soul จั่วการ์ด โอเค vanguard
No guard ครับต้อง counter blast นะ
คีครับผม
โอ้ยเยอะเกิน front จัว
ผ่าน turn
อันนี้ มาดีนะครับเนี่ยมาดี
นะครับมาดีอยู่
ทิ้งครับเกียร์3หนึ่งรอบเยอะจังเลย ride ครับเกียร์2ครับ skill ครับเมื่อ ride เกียร์1โดนเกียร์2 ride ครับ คอ เก่งนะเนี่ย soul blast หนึ่งฮะ
ครับผม
top deck ครับถ้าเป็น normal unit
ครับผม
คอตั้ง ในแถวเดียวกัน
โอเค
counter blast หนึ่งครับ ระเบิดเนี่ยนะ PG
โอเคครับ
2ได้ vanguard เลย
แวนการ์ดเลย2ได้เข้าครับ
ได้เช็คแรก ฮิว <laughs> Vanguard
เข้ามาเลยครับ
second check
โอ
โอ้
ย้เกือบแล้ว
ยยังเอาละครับ
ก็ดันจั่วครับ
ครับ
ทิ้งฮิวครับ ไร บอลฟูเมเนต
จริงฮะ
ลงครับนำมือเข้าสู่โซครับนำใบนี้เข้าสู่โซครับจั่วการ์ด1ใบ
ครับ ได้เลย
ตอนนี้เกียร์3ผมมีอยู่2ใบ
2ใบ เฮ้ย
ไพโมเนียนเพกติกครับ
ครับ
ชาร์จ4เกียร์3เข้าไปอีก2ใบครับเป็น4ใบละ
เฮ้ย โอ้โห
ตอนนี้แต่ว่า
แต่ว่า
มีแค่นี้หรอ
มือดูบางๆนะฮะ
ครับมือดูบางๆครับมือ4ใบเท่านั้นเล่นแค่นี้ก่อนก็พอละ 13,000 ครับแวนการ์ด
คุมเส้นหน่อยไหมคุมเส้นหน่อยเดี๋ยวชนะโดนแรงครับ2ได้ครับเอาคืน
เกียร์3ครับเกียร์1ครับ
โอเคครับ
โจมตีครับ 13,000
1 2อันนี้การ์ดดี ก็ต้องการ์ดไว้ฮะถ้าการ์ดต้องการ์ดต่อ5
ผ่าน turn ครับ
เป็นจั่วครับ ทิ้งคี ไลท์เกียร์3ครับ
ครับผม
แล้วก็ รันขึ้นไป อันนี้ คอครับโซบัส1ดูท็อปครับ อันนี้มันคอไม่ได้นะ
ขอดูก่อน สามารถคอครับผม
สามารถคอ
ไม่คอก็ได้ครับ
ไม่คอแล้วกันครับ
โอเคครับ
ลงฮะ กระต่ายครับ เก็บหลุมหนึ่งเอาหลุมหนึ่งใบเข้าโซครับแล้วก็ อะไรนะ มันคือ
เปิด3 คอการ์ดที่เอาเข้าโซเหมือนกัน
ไม่มีฮะ
ไม่มีก็สับเด็กครับ
สับเด็ก
ใช่
เมื่อกี้ผมฮิวท็อปกอง
ฮิวท็อปกองโอ้โห
ใช่ นั่งคิดอยู่ว่าแบบเอาไงดีนะ
ตึงเลยครับฮิวท็อปกอง
จริงครับ รอบนี้จะเป็น13เก็บไว้เล่นเทอร์หน้าครับเล่นแบบพอเพียงฮะ 13,000ตีนี่เลย
ตีนี่ตายครับ
13 Vanguard
13 Vanguard no guard ครับผม คีพลัง vanguard
Vanguard ตี retire 2ลอสดัส
ครับผม
แล้วก็คนนี้หมื่นหมื่นหมื่น
หมื่นโอเค
ครับ
2ได้ครับ
2ได้
ครับผม
ได้แรก ฟอน
ผมบวกหมื่นก่อน เอาให้ตื่นเต้นอีกแล้วเหรอโอ
over trigger โอ้ย100
้
ล้าน ร้อยแล้วแต่ไม่มี key นะ
เอ้ยไม่ร้อยล้าน van นะ van 2K นะ
โอ้ใช่ครับโอ้ผมลืม100 ล้าน van ฮะ van
ครับผมร้อยล้าน van
จั่วจั่วจั่ว
โอเคครับบัตดักจะบวก 20,000
จะกลับ
โอเคได้เช็คก่อน ตายทะลุ over ครับ 100 ล้าน
เฮ้ย
vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โดนแล้ว โดนคืน
PG ครับ
โอเคครับบัตเตอร์ดาร์กตีครับแค่ไดเดียวครับ
เข้าเลยครับผมเพราะว่าผม 100 ล้านเหมือนกันนี่วัดดักจะตีไม่เข้า
อันนี้ขึ้นมือ อุ้ยไม่มีผ่านแล้ว
โอเคครับ
ครับ
Stand and draw
ได้เลย
persona อะไรครับ
ครับ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้เลย
ลงครับ soul charge หนึ่ง
ได้เลย
ตอนนี้ soul charge หนึ่งก่อน ชาร์จเป็น front ครับผม
ครับ
มีเกรด3อยู่5ใบขาด1ขออนุญาต วางอย่างนี้ ลงครับ soul charge หนึ่ง
ได้ครับ
ยังชาร์จยังไม่ได้
เกียร์สามอีกใบเดียว
ได้เกรด3อีกใบเดียว ตอนนี้ soul ผมมี5 6 7 8 9 10 11 12ใบโอเค
ได้ครับ
ผมเล่นไปนี้ ชี้ไปนี้บวกหมื่นชาร์จหนึ่งก่อน ชาร์จได้เกรด3ครับ โอเค บวกหมื่นตามจำนวน soul ทุกๆ5ใบครับผม
ครับ
5 10 13อันนี้บวก20,000ครับผม แล้วก็ถ้า soul 10ใบขึ้นไปผมได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเคครับ
โอเคครับ โอเค ใช่ละ แล้วก็ ลงครับผม อันนี้ Persona ก่อน วางไว้ skill วันนี้ครับ Active Soul Blast 2ใบ Soul Blast 2ใบครับผม แถวหน้าผมจะบวก 5,000
ได้ครับ
ตอนนี้เป็นเอาง่ายๆ แถวหน้าผมบวก 15,000 15,000อย่างนี้
โอเคฮะ
แล้วก็ถ้าติด Final Rush ครับผมก็จะ vanguard ผมจะบวกคีแต่ว่าไม่มีอยู่แล้วเอาแค่แถวหน้าบวก
ไม่มีโอเค
5,000 แล้วก็ skill ของใบนี้ครับผม เกรด3จะสามารถ boost ได้
โอเค
แล้วก็กูกุงอาร์มครับ soul blast 3ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้ครับ
โอเค เล่นแค่นี้เลยครับผม
ได้ฮะเข้ามาเลย
vanguard โจมตีครับ ตอนนี้เกรด3ผมมีอยู่6ใบแล้ว6ใบขอการ์ด3ใบครับผม vanguard โจมตีด้วยพลัง
ไม่
28,000
ไม่ป้องกันครับ
ได้เช็คครับผม เกรด3ครับ เกรด3ครับผม
damage check ครับ PG ฮะ
ครับผม ข้างนี้โจมตีครับ 26,000 36,000 41,000ครับ vanguard
ไม่ป้องกันครับ
ข้างนี้โจมตีครับผม 28,000 38,000 43,000ครับ vanguard
43,000
ใช่แล้ว
ว้าว เทคเลย
ปาดเลยครับ
เป็นจบครับ ลุกขึ้นมา ไลท์เกียร์สามโจหนึ่ง
ครับผม
อาจจะดูแปลกๆนะ อ๋อนี่
เอาเด่น
counter blast 2 ครับ soul blast 1 call การ์ดเกียร์3 call ฟอร์ซัสครับจั่ว2ครับ
ครับผม
ปึ๊บ
นี่ persona ไหมครับ
เพอครับเพอ
โอเค
เป็นโทษนะลืม
คุณต้องวางด้วยนะ
จริงฮะ ผมลืม
ครับผม
ก็เลสฮะ
เปิด top call ไว้ top ได้นะครับ
ไว้ top แล้วกัน
โอเคครับ เป็น trigger อีกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับเป็นอะไรเอ่ยก็ไม่รู้
trigger แน่นอน
จริงครับ นี่เลย Vanguard เมื่อโจมตีบวก 5,000 18 28 persona
18 28โอเค28 1 damage ครับ heal ครับพลัง vanguard
ได้ครับ Vanguard ตีครับ retire 2
ครับผม
call บัตเตอร์ดาร์ค skill บัตเตอร์ดาร์ครับ counter blast 1 retire ครับ แล้วก็เลือกของคู่แข่งปะ
ใช่ครับ
ผมเลือกไว้เนี้ย
เลือกไปนี้สินะโอเค
ใช่ แล้วก็อันนี้ได้บวก 10,000
ครับผมแล้วก็เธอนี้มี retire บวก 5,000
อันนี้บวก จุด
นี่จะบวก5,000ด้วย
เป็น 15,000
ใช่
เคฮะ ก็จะเป็น23 38ครับ
38 38 perfect guard ครับผม
Perfect Guard ได้เช็คฮะ
แล้ว ได้เช็คมา
ยู
เขาอยู่ได้ไหมนะ
พลังข้างนี้ละกัน
ครับผม
อ๋อแท่งพลังผมหมดนะ
ผมโยนให้
ขอแท่งหน่อย
ปึ๊บ
ครับข้างนี้ครับ second ครับ
โอเคครับ
กระต่าย Vanguard ครับ จะเป็น
35
35ฮะ
35
35,000เท่านั้น
35,000อีกข้าง23 38,000ครับ
อันนี้33ครับ มีทิกหนึ่งแล้ว persona 33
ใช่ 38ครับ
เอาละครับ
Stand and draw
ได้เลย
Persona ride ครับ
ครับ
จั่วหนึ่งครับแถวหน้าบวก10,000 ง่ายๆเลย
ได้เลย
แล้วก็ skill ครับคุงกุงอาร์มครับ soul blast 3
ครับผม
soul blast 3ใช่ตอนนี้เกียร์3ยังครบอยู่ soul blast 3จั่วการ์ด1ใบ
อ๋อลืมไปเลย
ทำดีไหมขอคิดก่อนนะ เติร์ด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 
เมื่อกี้ลืมเลยว่าบวกที
เหมือนจะทำไม่ได้
ได้เลย
คิดก่อน soul blast 4ตอนนี้จะเหลือ5ไม่ได้ไม่ได้ soul blast 4จะเหลือ5ไม่ได้ เล่นงี้แล้วกัน soul blast 2ครับ
ครับ
แถวหน้าบวก5,000
ได้ฮะ แถวหน้าบวก5,000
ใช่
เป็นบวก15,000
ใช่แล้ว
ได้เลย
ใช่บวก15,000แค่นี้แหละ Vanguard โจมตีครับผมขอการ์ด3ใบครับ
อยู่เส้น3ขอกาด3ใบรู้สึกไม่ค่อยคุ้มครับเข้าเลยครับ
ได้เช็คครับ critical trigger ครับคี Vanguard พลังให้กับกุงกุงอาร์มครับผม
Stay cool
เกียร์3 ครับ
โอ้ยโห stay cool ฮะ คีครับพลังแวนฮะ
ครับผม
second นะไม่มีฮะ
โอเคครับเอาข้างนี้เปิดก่อนครับผมจะเป็น23 33,000ครับผม Vanguard
33,000ขอ15,000แต่แพทนี้กาด15,000ยากเหลือเกิน นี่ฮะ15,000
28,000ครับ Vanguard
28,000 5,000ครับ
ผ่านครับ
เชิญจั่วครับ
ครับผม
โอ้เกียร์3ติดมือจริงด้วยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่มีเพอร์สินะ
ใช่ครับ นี่สบายหนึ่งครับ
ครับผม
ดูท็อปครับ
คุณยังได้ trigger อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
จริงครับผมว่าผมไม่ต้องเทงเคแล้วก็ได้ฮะมันเหมือนไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ อย่างนี้ละกัน ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่นี้13
13เทงเคเมื่อกี้เทงเคเทงเคอะไรกันนะ
โอเวอร์ออกแล้วครับโอเวอร์
No guard แล้วนะครับ
เนี่ยฮะ
ไม่มี trigger
โจมตีครับ บัสเตอร์ดาร์ก อันนี้บวกพลัง 60,000แท่งพลังไปหมดขออีกหน่อยฮะ
ผมปล้นมาครับ
ฮึบบวกไป10,000
อันนี้บวกอีก5,000
อันนี้
บวกคิ
มีปัดเศษฮะไม่มีมีแต่บวกคิ
ไม่มี
คิคิ เป็น23ครับ
ไว้ท็อปด้วยอันตราย
2ได้ออแวนการ์ดนี่
Perfect Guard ครับ
ได้เช็คครับ คีฮะ
ครับผม
คีอันนี้เป็น25 35 23 13 23คีพลังฮะ เซคันเอาเล่น
โอเคครับ ข้างละ15,000สินะ
23ครับ
15,000ครับ
35ครับ เอ้ย25ครับ
15,000ครับ
เอาละครับ อุ๊ยหมดแรงแล้วผมรู้สึกได้ว่าได้ผมหมดแรงแล้ว
ก็เทิร์นจั่วครับ Persona Ride
ครับ ครับผม
จั่วการ์ด สวัสดีครับ
ครับ
แถวหน้าบวก 10,000 ครับเป็นรวมเพอร์บวก 20,000 ครับ
ครับ
ตอนนี้เกรด3มีอยู่4ใบ ต้องปิดเลยไหม ปิดเลยแล้วกันครับ
กี่ครับ
ข้างนี้โจมตีครับ 18,000 38,000 ครับบรรกาศ
38,000 PG ครับ
41,000 ครับ
จะมีตัวอะไรกระโดดออกมาได้หรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
40,000แวนตีเท่าไหร่ครับ
แวนตี ตอนนี้ 33,000 ครับ
33,000
นี่ 41,000 ครับผม PG อีกแล้วอย่าบอกนะเขามี PG ใบหนึ่ง skill ครับดูด2ครับ
ครับ
จั่วการ์ด1ใบครับต่อจำนวนการ์ดใน soul ทุกๆไอ้การ์ดเกรด3ใน soul ทุกๆ3ใบครับบวก10,000บวกไปอีก 20,000 ครับ ตอนนี้ 53,000 ครับขอการ์ด3ใบ
33,000 53,000 68,000
ใช่ครับผม 53,000 2ได้
18,000 68,000ท่านี้จะเป็น 73,000ก็2 ได้อยู่ดี
73,000 2ได้อยู่ดีครับ
แค่นี้แหละครับ
อ้าวไม่มี trigger
โอ้โน
ผ่านแล้ว
เธอจั่ว วิเปิดแล้วพอดี
อ้า
เพอร์โซนาไรจั่ว
วตายแพ้
แล้วก็นี่เลย เอาเล่นมา2โซ1
ครับผม
ทูดอ อยากจะทูดอยสักที แต่เหมือนบัสเตอร์ดาร์กในเด็กนี้จะมีอยู่แค่นี้แหละ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว มีใบเดียวด้วย ไม่เป็นไรทับเลย ผมต้องมานั่งทับทุก turn เพราะมันกาดปัดเศษแล้วมันไม่พอนะ โอเคครับอันนี้ Persona Ride ตีครับ อันนี้บวก 5,000 28
โอ้28 28อากาศไม่ได้เลย no guard damage check ออเดอร์ไม่ได้ใช้เลยออเดอร์วันนี้
จริงครับ
ใช้ไปแค่รอบเดียว
ผมมองว่า มัน4 wave ด้วยแหละ deck มาเลยกาดยากฝั่งนู้น
ใช่
ถ้า3 wave ชนเท่าผมว่า deck นั้นน่ากลัว
ใช่ครับผม
สำหรับบาโฟเมต แกผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แต่ เราอาจจะเอาช่วงนี้ไปอยู่ช่วงต้นคลิปแล้วกัน
ครับผม
และนี่คือ list ของ Shadow นั่นเองครับผมในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า list Shadow นี้เป็นผลพลอยได้นะผมจากงาน Imperial 3โลครับผมที่ตอนนี้มันใส่ของสูงสุดเป็น CP03 เนาะ
ครับผม
ก็มีน้องปื้มครับผมให้เครดิตครับน้องปื้มนะฮะน้องปื้มซาเวตPJ ซาเวตเขาเป็นคนให้ผมจัด
นะฮะ
list นี้แล้วก็บอกพี่ครับผมขอยืม deck ไปเล่นหน่อยผมก็เลยเอา deck ไปให้เขาเล่นนะแต่ก็อันนี้เอามาลองนะครับก็เห็นน้องเขาบอกว่าเกรด3มันเยอะนะครับก็เยอะจริงๆฮะคามือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเล่นเหมือนก็ดูดวงขี้โม้ใช้ได้แต่ว่า ก็เอาเป็น list นี้ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครสนใจแล้วผมสำหรับ list Phantom นะ ก็จัดตาม list นี้ได้ แล้วก็ไปแก้เอาแล้วกันประมาณนี้
ครับผม
ฝั่งนู้นบ้างครับ
ฟังผมเหรอครับ ประกอบ deck ภายใน 10 นาที <laughs> แต่ว่า
โอ้
deck ก็ค่อนข้างโอเคครับผมเวลาเล่นแต่ว่าตอนนี้ deck นี้คือเกียร์สามยังไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับผมเกียร์สามที่แบบได้ใช้จริงๆนะ แต่อันนี้ก็แบบไปเอาของสายอื่นๆมาอย่างเช่นแบบของนี่ครับของบูชใช่ของสาย Final Rush นะครับผม
ครับ
ก็มีแจกแถวหน้าบวก 5,000 ได้ แล้วก็มีลงมาชาร์จหนึ่งครับผมของ Final Rush เหมือนกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออเดอร์ครับผม ที่ใส่ Pandemonium Tactics มาเพราะว่าจะให้ติดเกียร์สามให้ได้ไวที่สุดครับ เราไม่ต้องไปนั่งทำอย่างอื่นเลย
โอเคฮะ
ใช่ แล้วก็ใส่ออเดอร์ใบนี้มาด้วยครับ ของบาโลแมกเนตครับผม soul 5ใบ ทุกๆ soul 5ใบครับ rear guard เราจะชี้ unit ของเรา1ใบนะครับผมบวก10,000ครับผมปกติเล่น deck นี้ก็ soul ถึง10อยู่แล้วครับผม พอถึง10ก็จะได้จั่วการ์ด1ใบด้วย แล้วก็ได้ปัดพลังอีก20,000ค่อนข้างแรงครับออเดอร์ใบนี้
โอเคครับผม อันนี้ก็คือ คลิปคร่าวๆ แล้วก็ถ้าสนใจแล้วผมสั่งซื้อสินค้าครับก็สามารถดูตามลิงก์ข้างล่างนะครับผม ถ้าต้องการซื้อโบโฟเมตหรือแฟนทอมนะฮะ ก็ลิงก์ด้านล่างแล้วกันเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ